เกศบ้านมือสองสวัสดีค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอบ้านหมู่บ้านพฤกษาวิลล์ เก้าสิบเก้า เป็นบ้านหลังมุมนะคะ ตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม เก้าสิบสาม เป็นทรงหน้ากว้างค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบสองจุดเก้า ตารางวา จะเห็นว่าโรงรถต่อเติมเต็มนะคะ หลังนี้จอดรถได้หลายคันเลยค่ะ ภายในบ้านจะแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องนี้พิเศษหน่อยค่ะ เป็นห้องกระจก บางท่านไว้เลี้ยงน้องแมวค่ะ ในส่วนของห้องน้ำแบ่งไว้ดีทีเดียวค่ะ หลังนี้สามห้องนอนสองห้องน้ำ ชั้นบนจะเป็นสามห้องนอน ห้องใหญ่หนึ่งห้อง ห้องเล็กสองห้องค่ะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยอย่างที่เห็น เราจะมีห้องกระจกหนึ่งห้อง ไว้ใช้ประโยชน์ได้ เป็นได้ทั้งห้องนอน ห้องอเนกประสงค์ค่ะ เท่ากับว่าเรามีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องเลยนะ ต่อจากห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวใหญ่ค่ะ ต่อเติมเต็มทั้งหมด ปูกระเบื้องทั้งผนังและเคาน์เตอร์ มีประตูเปิดออกไปเป็นด้านข้างนะคะ มีบริเวณด้านข้าง นั่งรับลมเปิดระบายอากาศสบายเลยค่ะ มา มาชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองอย่างที่บอกนะคะ จะมีสองห้องนอนเล็ก ด้านซ้ายและด้านขวา สามารถวางเตียงเดี่ยว แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าได้ เหลือเฟือเลยนะคะ พื้นที่ ห้องเด็กก็เป็นได้ ห้องลูกสาว ห้องลูกชาย ห้องคนโสด ส่วนห้องใหญ่นี้ก็จะใหญ่เป็นสองเท่าค่ะ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้สนใจอยากชมบ้าน หรือว่าจะโทรปรึกษาเกี่ยวกับการยื่นสินเชื่อหรือเอกสารการยื่นนะคะ โทรมาสอบถามหรือปรึกษาก่อนได้ค่ะ เกศยินดีให้คำแนะนำ ทั้งอาชีพประจำแล้วก็อาชีพอิสระ อายุน้อยซื้อบ้าน อายุมากซื้อบ้าน เราให้คำแนะนำฟรี การซื้อบ้านของเราเราก็ดูแลสินเชื่อให้ เต็มวงเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอน ทั้งค่าโอน ค่าจดจำนอง เราเป็นผู้รับผิดชอบให้ โทรหาเรานะคะ พร้อมดูแลท่านครบวงจรค่ะ